สั้นชายรุ่น oversize พี่ รุ่น oversize รุ่น oversize เดรสสวยอะเซตนี้นี่คือแบบหนูถ่ายได้เลยนะ แบบไม่ต้องเอาออกจากไม้ได้เลยเนี่ยตรงนี้ถ่ายได้เลยน่ารักมาก นะคะ พี่สาวต่อเต่า02ลูกรีวิวโอ้ยรีวิวไปยัง ลูกใหม่ต่อเต่า03ค่ะพี่เหลือ10ก้อนนะ ลูกใหม่อีก10ก้อนนะพี่มาเอาได้เลยเดทสวยเดทสวยเดทรุ่นสวย25 SL โอเครีวิวไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นะคะไหมพรมคาร์ดิแกนมีไหมพี่ไหมพรมคาร์ดิแกนมีอยู่เป็นตัวป้าย blue นะคะป้าย blue LW20 3,990 ลูกค้า 3,990 อ้าวรุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นงานโปโลแขนสั้นชายนะคะ โปโลแขนสั้นชายวันนี้มัน หนูเอาโซ่แส้แถมไปกับกระสอบอันนู้นเลยลูก กระสอบเดท รุ่น oversize L ขึ้นค่ะพี่ใครมาอยากได้ไซส์แบบเบิ่มๆนะ XL 2X โปโลชายรุ่น oversize อ่ะจะอยู่เทียบประมาณเบอร์1ผสมเบอร์2ลูกค้านะคะจะได้สีค่อนข้างสดพี่ลองดูสีสด fade น้อยค่ะถ้ารุ่น oversize ลูกค้าว้ายตายแล้วนี่ The North Face
ว้าว
ไซส์ XL นะคะมันจะคืองาน oversize มันจะเป็น L ขึ้นอ่ะพี่ไซส์ L ขึ้น L คละจนถึง 3X นะ 3X 2X 3X ประมาณนี้เสียงหายหรอจริงปะแม่หนูเช็คเสียงให้พี่หน่อยลูก นะคะเดี๋ยวหนูเช็คให้นะบอสแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะโกด506ยังเลยพี่หมูแนนเดี๋ยวหนูไล่เอามาเปิดให้นะงานโปรเดือนตุลานะเยอะมากลูกค้ากำลังเร่งเอามาไลฟ์แล้วก็เปิดรีวิวให้เลยค่ะพี่ตัวนี้โปรถูกมาก ราคาเต็มเท่าไหร่นะ
พี่ก๊อตเมื่อวาน
3,500 ลูกค้า ราคาเต็ม 3,500 นะรุ่น oversize ก็น่าจะประมาณเกือบ200ตัวนะคะประมาณ200ตัว45กิโลมีคละเนื้อผ้านะผ้าโปโลอาจจะมีแบบแนวผ้ากีฬาด้วยพี่แต่ว่าผ้าโคตรสดนะคะรุ่น oversize ทุกรุ่นเลยผ้าจะค่อนข้างใหม่พี่นะคะจะมีแค่รุ่นเสื้อยืดอย่างเดียวที่ว่าหนูจะมีเบอร์2มีเบอร์อะไรมาด้วยแต่ถ้าเกิดรุ่นอื่นอ่ะพี่คะเป็นงานเบอร์1 oversize หมดเลยนะ คะเป็นงานเบอร์1หมดเลยเซลล์แบบ50 เปอร์ได้อ่ะจาก 3,500 ใช่ไหมเหลือ 1,800 ลูกค้าเหลือ 1,800 บาทนะคะ เหลือ 1,800 พี่ oversize ล้วนๆเลยราคาดีมากโปรเดือนตุลา ราคาโคตรดี
หูตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ ไซส์ XL นะ 2X นะ 3X คละเลย ลูกค้าแต่หลักๆก็จะเจอบ่อยไซส์ XL กับ 2X นะคะไซส์ XL กับ 2X ลูกค้าจะเจอบ่อย
นี่
แม้เนี่ยอันนี้ 2X นี่สีดำดำสนิทนะคะพี่ โคตรดี 1,800 เอาไหมเอาไหม มีใครขายงานชายอยู่ในไลฟ์ไหมจ๊ะ มีใครขาย
ไนกี้ไทฟิตค่ะ
แบรนด์ก็มีออกไหมลายพี่เดี๋ยวหนูซูมให้ดูผ้าใกล้ๆเลยนะ ผ้าสดมาก ผ้าสดมากนี่ Reebok Nike มีแบรนด์ออกอยู่แล้วค่ะพี่ขาแบรนด์กีฬา นะคะ แบรนด์เสื้อโปโล นะคะนี่ Reebok ก๊อป
ใช่ผ้าโคตรใหม่
โคตรใหม่อ่ะแม่ดูดิโคตรใหม่อ่ะ สกรีนยังแบบ ไม่ล่อนไม่ย้วยให้เห็นเลยพี่ วันนี้เอาแต่ตัวโปรน่าซื้อมาให้โคตรดีโคตรดี รหัส CF ลูกรีวิวต่อเต่า 89 นะคะ ลูกใหม่ต่อเต่า 90ไนกรีอีกแล้ว นี่ก็ไนกรี
ไนกรี
ไม่ห้อยเลย 1,800 พี่ ราคาโปรนะ โปรเดือนตุลา
ใช่แล้วค่ะทุกคน
โปรเดือนตุลาโคตรดี หลายรายการนะ น่าซื้อเก็บมากลูกค้า น่าซื้อเก็บสุดๆนะคะ อันนี้คือเป็นแฟชั่นที่แบบขายได้ทั้งปีเลยนะ
เนี่ย โคตรใหญ่เลยอะ
ขายได้ตลอดเลยลูกค้าไม่ต้องรอร้อนไม่ต้องรอหนาวขายได้เลยค่ะ ใครมีใครขายนี่เซนจอนเบย์มีใครขายงานโปโลชายไหมแม่อยากได้ไซส์ใหญ่ๆไปติดร้านลงตลาด เอาไปเลยนะ วันนี้เซลล์ให้เหลือลูกละ1,800เองพี่ เอาก้อนใหม่ก็1,800นะ ราคาก้อนใหม่ไม่รวมค่าจัดส่งลูกค้า ก้อนใหม่ไม่รวมค่าจัดส่งโคตรเชียร์รุ่นเบอร์3ก็จัดโปรถ้ารุ่นเบอร์3รู้สึกจะจัดโปรเหลือ1,550มะ1,550ลูกค้า รุ่นเบอร์3ไซส์ปกติก็มีจัดนะคะพี่ๆซื้อคู่กันก็ได้นะ รุ่น oversize สักลูกหนึ่งรุ่นไซส์ปกติสักลูกหนึ่ง นะคะสี
อุ้ย จอเกอร์
Dockers ดูซิจะมีอะไรมาอีกดูซิจะมีอะไรมาอีกในลูกนี้ <laughs> ในกล้องจะสีแบบ fade fade จ้าๆนิดนึงนะลูกค้า fade fade จ้าๆนิดนึงนะคะ fade fade จ้าๆนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนาะเนี่ยเขามาเป็นปึกๆแบบนี้เลยนะชั้นผ้าเขามาเป็นปึกๆแบบนี้เลยเรียงมาเลยพี่อันนี้หนูให้ดูสีดำใกล้ๆเลยนะสีดำใกล้ๆได้ดูได้เลยพี่ค่ะ1,800นะคะอุ้ยนี่แอโร่ อันนี้ของแอโร่ นี่ แอโร่แอโร่ นะคะมันจะมีเนื้อกีฬาปนด้วย จัดโปรเยอะมากป้ายหมีอ่ะลูกค้า นะคะพี่อัครชัยเปิดขาวแฟชั่นหน่อยเดี๋ยวรอดูเป็นตัวประมาณช่วงรอบประมงไหมแม่รอบประมงไหมรอบประมงเผื่อมีเจองานข่าวมาประมงให้กี่ตัวคะประมาณ200ตัวนะคะ ประมาณนะพี่ประมาณ200ตัว oversize นะ L ขึ้นแม่ป้ายจะเป็น L ปน XL ปน 2X 3X ค่ะ นะคะใครมาแบบว่า big size หาไซส์ใหญ่ๆผู้ชายนะพี่ นะคะชอบเอาเลย1,800 1,800โกดังอยู่ที่ไหนคะพี่สาว search ว่า sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองเลยภาษาไทยก็ได้ sabuyorder นะคะอุ้ยทอมมี่ นะคะ search ใน Google Map ได้เลยอยู่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะคะพี่ ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะแต่ว่าพี่สาวถ้ามาหน้าร้านน่ะหนูอาจจะไม่มีตัวอย่างงานจริงแบบเปิดไว้นะแม่นะอาจจะไม่มีตัวอย่างงานจริงเปิดไว้ให้เดินดูนะแม่ นะคะชอบงานไหนหรือแบบมีงานในใจอยู่แล้วมี reference อยู่แล้วพี่สาวทักแชทหาน้องแอดมินก่อนได้เลยว่าอุ้ยมีเป้ามีเป้ามีรหัสอะไรไหมจะได้มาไม่เสียเที่ยวนะพี่เพราะว่าตอนนี้มีหมดหลายงานมาก <laughs> เนาะพวกเด็กพวกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่มีสต็อกเลยลูกค้าแชปค่ะสวยมาก ไซส์ใหญ่มากลูกค้าสวยเบอร์สะอาดโคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียค่ะ โคลัมเบียค่ะ
เบอร์สะอาดถ้าเป็นไซส์ปกติหนูจะเหลือเป็นรุ่นเบอร์3นะจัดโปรลูกค้ารุ่นเบอร์3จัดโปรเหลือ 1,550 บาท
เริ่มมากค่ะ
อุ้ยคุ้มอ่ะ คุ้มคุ้มคุ้มงานโปรน่าเล่นลูกค้าเดทก็น่าเล่น เดทนะคะโปโล อุ้ยเยอะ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 ตามท่านถ้าอิงจากในตารางนะพี่สาวอยากดูรีวิวงานโปรโมชั่นตัวไหนตอนนี้โพสที่ปักหมุดหน้าเพจเลยโพสที่ปักหมุดหน้าเพจจะมีอัปเดตโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะพี่ไนกี้ค่ะ นะเริ่มตั้งแต่999 บาทพี่ นะคะเริ่มตั้งแต่999 บาทลูกค้ากระสอบยกเต็มนะรายการโปรไม่มีงานแบ่งค่ะพี่รายการโปรคืองานยกสอบ45 โลเลยอะเต็มเต็มเลยพี่นะคะมีเงินแบบหลักพัน 2,000 3,000ก็คือแบบซื้อกระสอบได้แล้วแม่เยอะด้วยแล้วเยอะด้วยนะคะ แบรนด์ฉ่ำมากรีวิวยังว่างตัวนี้รีวิวยังว่างค่ะพี่ลูกรีวิวต่อเต่า89ส่งฟรีนะ ลูกค้าส่งฟรีให้นะลูกรีวิวหรือว่าเอาลูกใหม่ก็ได้ต่อเต่า90อันนี้มีจัดโปรกี่ลูก 20 ลูกค่ะ ตัวโปโล oversize นะ มี 20 ก้อน พี่สาวใครลูกเดียวไม่พอเบิ้ลไปได้เลย จากราคาเต็ม 3,500 เซลล์แทบจะ 50 เปอร์เลยนะ เหลือ 1,800 พี่นะคะ จากเคยจ่าย 3,500 ได้ลูกเดียววันนี้จ่าย 3,000 3,500 3,600 ได้ 2 ก้อนนะโอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมใครใส่รหัสก็ต่อเต่า 90 นะคะ ก้อนใหม่ลูกค้า
เก่งอะ ไนกรีค่ะ
ไนกรีค่ะ ไนกรีไนกรี ย้ำอีกรอบลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นนะลูกค้านะ วิ ML 21นี่คืออะไรอีกักยีนใช่ป่ะ นะลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็มี พวกลูกใหญ่งานญี่ปุ่นมีจัดโปรเยอะมากลูกค้า
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้ค่ะ พวกงานอเมริกางาน US ที่เป็นงานเบอร์หนึ่งอะค่ะพี่ โอ้โห ของดีมาก
รู้หรอมา
รุ่นนั้นนะของดีมากลูกค้า นี่นะ กระโปรงนะ กระโปรง mini skirt 45 กิโลเริ่มที่
เริ่มมากค่ะ
999 บาท ไหมพรมบาง สีดำล้วน ไหมพรมเสื้อไหมพรมแฟชั่นบางดำล้วนอ่ะ ก็ 999 บาท ลูกค้ารองเท้าบูทสั้น รองเท้าบูทสั้น 20 กิโลก็จัดโปรให้เหมือนกัน 999 บาทต่อโปรให้นะคะ ลูกค้าเยอะเลยพี่ แล้วก็ราคาโปรแบบหลัก 1,450 1,500 1,800 นะคะ 1,900 หูยราคาโปร 1,900 เยอะมาก ราคาโปร 2,500 ก็เยอะ 2,900 มีนะคะ หลักหมื่นลดราคากันมีนะ จากแบบว่าลูกเดทเกาหลีอย่างเงี้ยแม่ 18,500 เหลือ 12,000 เยอะมาก เยอะมาก พี่เล็กตัวนี้ oversize คอปก 1,800 ค่ะพี่เล็ก ราคา 1,800 บาทนะพี่เล็ก มีจัดโปรอยู่ 20 ลูกพี่เล็กค่ะนะคะ มีกางเกงยีนขาสั้นไหมคะ กางเกงยีนขาสั้นป้ายบลู ป้ายบลูจาก 3,500 ลดเหลือ 2,900 ค่ะพี่ นะคะ กางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะ เอวสูงๆเลย ป้ายบลูเลยค่ะพี่นะคะ ลูกค้าอยากดูงานเดสใช่ไหมคะพี่ชุลีพร พี่ชุลีพรงานเดสก็เนี่ยแหละตัวต่อตัวจัดโปรเลยที่อยู่ข้างหลังพลอยแนะนำจาก 4,900 เหลือ 2,900 พี่โคตรแนะนำเลยสวยมากสวยมากมันคัดหัวได้เยอะอะเป็นเดทที่ออกทรงไม่แก่ด้วยหัวแบบวัยรุ่นหัวแบบคาเฟ่เลย นะคะกักไหมพรมให้หน่อยพี่อีฟน้องอีฟพี่อีฟ <laughs> เรียกพี่เรียกน้องไม่รู้บอกเรียกอะไรดีนะคะถ้ากักไหมพรมแนะนำตัว ป้ายบูนะ ถ้าชอบแบบลายการ์ตูนการ์ตูนเยอะๆหน่อย แนะนำป้ายบูแต่ราคาเขาจะสูงนิดนึง ป้ายบูเขาจะราคาอยู่ประมาณ ป้ายบูราคาอยู่ที่ประมาณ 4,700 ลูกค้า แต่ได้ประมาณ 150 ตัวบวกลบเลยนะ ต้นทุนเฉลี่ยกั๊กแฟชั่นรุ่นนั้นอ่ะ จะอยู่ที่ตัวละประมาณ 30 กว่าบาท ลูกค้า 30 กว่าบาทวีฟทักหา ทักแชทขอดูรีวิวกั๊กไหมพรมป้ายบูได้เลยนะ สวยกี่กิโล พี่ค่ะตัวนี้ 45 กิโลเหลือ 1,800 ค่ะ พี่เล็กขอบคุณมากรีวิวไปแล้ว ชื่อในเพจอะไรนะคะ ชื่อในเพจก็คือ ถ้าชื่อใน Google Map ใช่ไหม ชื่อใน Google Map ค้นหาว่า sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองได้เลย sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้า